มาแล้วฮะทุกคนอัปเดตมาแล้ว แต่แต่แต่ว่ามันมานานแล้วล่ะ กับอัปเดตที่ สิบหก ของเรานะครับ กับคริสต์มาสอัปเดต part หนึ่ง อัปเดตมาในวันที่ สิบสาม นะ วันที่ผมอัดอยู่คือวันที่ สิบเจ็ดแหม่รอกันนานเลยเชียว <laughs> ก็ไปเล่น map อื่นอยู่นั่นแหละ อ่ะ ไม่เป็นไรช่างมัน เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรที่มันน่าสนใจบ้าง อัปเดตใหม่ก็คือ Battle Pass นะ อันนี้ก็ไปดูแล้วความน่าสนใจผมว่าปานกลางแล้วกัน ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมากมายเท่าไหร่ มันก็มีของฟรีอะไรนู่นนี่นั่นนั่นแหละ ก็แค่เข้าไปทำถ้ามีเวลานะ ส่วนอันต่อไปครับก็คืออาวุธใหม่เป็น Candy Cane อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นอาวุธ Limited อยู่ในช่วงนี้เท่านั้น หากพ้นคริสต์มาสอัปเดตไปแล้วเนี่ยก็น่าจะหายไปเลย มันก็น่าจะต้องเป็นแบบนั้นนั่นแหละ อันต่อไปครับก็คือซอมบี้ใหม่เป็นคริสต์มาสซอมบี้นะครับ แล้วก็มีเอลมีซานต้าอันนี้ก็จะอยู่ใน payload นะ ไม่ได้อยู่ในโหมดปกติ แล้วก็อันต่อไปครับก็คือนี่ฮะ อ่า เกี่ยวกับโหมด payload ก็คือด่านใหม่นั่นเองคริสต์มาสวิลเลจเดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะไปเล่นในโหมดนี้นะ จะไปดูความสวยงามของเมืองกันสักเล็กน้อย แล้วก็ไปดูซอมบี้ใหม่ด้วย จริงๆในโหมด payload นี่เอาจริงๆนะ ผมแทบไม่ได้ไม่ได้สนใจพวกซอมบี้เลย <laughs> มันดูยากมาก เดี๋ยวเออะเออะก็มากันรัวๆเลย ผมยังไม่ทันได้ดูพวกพวกพวกซอมบี้ก็ตุยกันไปหมดแล้ว เออ เพราะว่าเพราะว่ามันอ่า มันเป็นโหมดที่ค่อนข้างรวดเร็วเนาะ ต้องรีบเล่น มีเวลาจำกัดนู่นนี่นั่นอีก คงเอาเวลามาดูซอมบี้ไม่ได้แน่นอน อันต่อไปครับก็คือ New Bundle เป็น Christmas Bundle นะ ต่อไปก็เกี่ยวกับ Payload Shop นั่นเอง อันนี้ก็มี emote ใหม่นะ เดี๋ยวผมพาไปดู แล้วก็แก้บั๊กนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป อ่ะ อัปเดตก็มีประมาณนี้นะสำหรับ Christmas Update Part หนึ่ง รอ Part สองกันไป มาดูที่ Payload กันนะครับ เข้าไปปุ๊บ นี่ครับ emote ใหม่ แต่ก็ไม่ได้มีแค่ emote นะ มันมีตรงนี้ด้วยครับ นี่ Frosty Gingerbread Man แต่ทุกคนดูที่ราคาครับ อยู่ที่ สี่พัน Payload โคตรเยอะ น่าจะเยอะที่สุดเท่าที่มีมาแล้วล่ะอันเนี้ย สี่พัน Payload คือมันเยอะกว่าก่อนหน้านี้ตั้งพันหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้อยู่ที่ สามพัน นะ ที่เป็นของที่ดีที่สุด แต่พอมาอัปเดตนี้นี่คือ payload สี่พัน โอ้โห ฟาร์มกันกระจุยกระจาย เดี๋ยวต้องไปดูด้วยว่าอ่าสกุลเงิน payload เนี่ยมันมันได้เยอะขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้คือได้น้อยมาก บังคับให้เล่นเยอะๆเลยอะ <laughs> อ่ะ payload ก็ประมาณนี้ อ่ามาดูอาวุธกันดีกว่า อาวุธอาวุธ นี่ครับ Limited Time ก็คือเป็นระดับใหม่เลย สูงกว่าระดับ Divine นะ แต่ว่ายังไม่ได้เทียบเท่ากับ Celestial จริงๆก็เทียบเท่ากับ Divine นั่นแหละ แค่เป็นระดับ Limited Time ขอดูที่ Lucky หน่อยซิ Lucky ก็อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า ลองสุ่มได้ไหม ก็ได้นะ อ่า ลอง ลองสุ่มเลย อ่า ผมจะเอามาแทน แทน อืม อันไหนที่ผมไม่ค่อยได้ใช้ก็ Ghost แล้วกัน Ghost ไม่ค่อยได้ใช้นะ เอาออกไปเลยแล้วกันเนาะ คืออันนี้ผมฟาร์ม mastery ครบร้อยแล้วล่ะ อะไรหลายๆอย่างก็ไม่จำเป็นต้องฟาร์มอีกต่อไปแล้ว มาฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆก็หวัง Celestial เลยนะ ผมหวังเลยนะครับ กับ สามสิบสาม spin เนี่ย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมขอนั่งสุ่มก่อนแล้วกัน อ่ะโอเค หมดทุกอย่าง ก็ไม่ได้ เฮ้ย โอเค ดวงผมน่าจะตกแบบโคตรตกไปแล้ว <laughs> เออ อ่า ผมมาตรงนี้ทำไมนะ อ๋อ ยัง ยังไม่ได้จะมาจะดูที่ Battle Pass ให้ทุกคนดูก่อน จริงๆ ทุกคนก็น่าจะดูกันหมดแล้วล่ะ เออ นี่ครับ Battle Pass Season สาม นะ อะไรที่น่าสนใจบ้าง จริงๆ ก็เลื่อนไปดูอันสุดท้ายเลยครับ อันสุดท้ายเลยนี่ มีสองอย่างที่ผมดูไม่ออกว่าคืออะไร เพราะว่าเล็กมากๆ ซูมก็ไม่ได้ แย่จริงๆ ไม่เป็นไรครับ ก็น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่กับ cosmetic สักอย่างหรือมั้ง อันนี้ถ้าให้เดา เอาเป็นว่าถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะพยายามเข้ามาฟาร์มแล้วกัน เพราะว่า Season Pass season สองเฮ้ย ผมเรียกอะไรเนี่ย Battle Pass season สอง เออ ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้เล่นเลยนะ เพราะว่ามัน มันก็มีแค่เลเวลสุดท้ายที่น่าสนใจ ใช่ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดีไหม เพราะว่าไม่ได้เก็บ แต่ช่างเถอะ อ่ะ มาที่เนื้อหาหลักของคลิปนี้กันดีกว่านะครับ ก็คือใน Payload แล้วก็ด้านนี่ครับ Christmas Village เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ว่าข้างในนี้เป็นอย่างไรบ้าง อ่า ในเมื่อเข้ามาแล้วก็กด skip ไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวพวกซอมบี้มาออกัน อ่า ดูสิ ว้าว ว้าว อุ้ย โดนละ โดนละ อยู่ไหน อยู่ไหน เอ้า ซอมบี้ล่องหน มองไม่เห็นนะครับ น่าจะยังไม่ได้โหลด <laughs> ตัวละครซอมบี้ยังไม่โหลด แต่ไปก่อน ไปก่อน โอ้ map ค่อนข้างกว้างนะครับ เออ ผมชอบนะแบบเนี้ย อ่า city นี่คือ โอ้โห จะ จะเบียดชิดกันไปถึงไหนก็ไม่รู้ ด่านมันแคบนะครับ ใน city อ่ะ เออ อันนี้ค่อนข้างกว้างนะ ถือว่าตอบโจทย์ได้อยู่ แล้วก็พวกซอมบี้นี่ โอ้โห มาในธีมคริสต์มาสกันเลย ไปครับ ค่อยๆไป ค่อยๆไป ด้านหน้านี้มี snowman กันไหม ไม่กัน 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 แค่มายืนขวาง โอ้ ซอมบี้ ซอมบี้ซานต้าเรียบร้อยครับ ไปแล้ว อย่างรวดเร็ว เออ คือ map โอเคนะ ผมชอบ ผมชอบ เพราะว่ามันไม่แคบอย่างที่ผมบอก อันนี้ดีเลย จริงๆ Payload เนี่ยมันควรจะเป็น map กว้างๆแบบนี้นี่แหละ ไหนดูซิมีซอมบี้ตัวคาน โอเคก็น่าจะแค่เปลี่ยนชุดละมั้งใช่ น่าจะแค่เปลี่ยนชุด มาฮะอันนี้ก็เหมือนเดิม เลือกอะไรก็ได้ความยาวด่านก็ ประมาณเดิมครับก็คืออารมณ์เปลี่ยนแมปนั่นแหละแล้วก็เปลี่ยนธีมใช่ทุกๆอย่างก็เหมือนเดิมหมดแต่ผมชอบมากกว่า City เออ เออแล้วผมคิดไปเองหรือเปล่าว่าซอมบี้เนี่ยมันเดินช้าลง ใช่ไหมทุกคนคิดเหมือนผมไหม เหมือนซอมบี้มันเดินช้าลงนะ เขาปรับใช่ไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนเดินเร็วนะ เดี๋ยว เอ ไอ เอ ไอ ก็เดินเข้ารถกันแบบรวดเร็วดูดิครับเห็นไหม เออมันเดินช้าลงนะ ไม่แน่ใจผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ แต่ถือว่าเล่นง่าย เออแต่ระหว่างเล่นไม่มีบอสเกิดเลยฮะคือถ้า City เนี่ยมากันแล้วมากันให้รึมอ่ะพวกบอสอะเออ ไม่มีซอมไม่มีซอมบี้บอสเลย ถือว่าโอเคครับ ไม่สิซอมบี้บอสถ้ามันมามันก็จะได้พวก item drop อะไรพวกนี้ด้วย เออไม่มีเลยฮะรอบนี้แย่จัง อ่ะเดี๋ยวนั่งเล่นไปก่อนผมอยากจะรู้ตอนตอนจบว่าได้เงินเท่าไหร่ขอรอดูช่วงนั้นแล้วกันเนาะ เอาละด้านหน้านี้ใช่หรือเปล่าแต่ดูจากด้านบนน่าจะไม่ใช่นะหรือใช่ไม่ใช่ครับแม่ โดนจุกหลอก <laughs> ขึ้นมาซะสว่างแบบนั้นก็นึกว่าทางออกเออเอ้ยแต่ว่าทุกคนเอาจริงนะ ใน Christmas Village เนี่ยเล่นง่ายกว่า City มากๆครับเดี๋ยวผมต้องกลับไปเช็ค City หน่อยว่าเขาได้ปรับแก้อะไรหรือเปล่า แต่ว่า Christmas Village นี่คือเล่นง่ายเลยเดี๋ยวผมค่อยบอกแล้วกันว่ามีอะไรบ้างตอนนี้เข้าไปเรียบร้อย Mission Complete นะครับรอดูฮะรอดูว่าเป็นยังไงบ้างไอเทมของที่เราได้ โอ้เท่าเดิม <laughs> โอ้โหแถมเงินก็น้อยลงด้วยเนี่ยใช่ถ้าถ้าที่ผมจำได้นะก่อนหน้านี้น่าจะได้หลักหมื่น จำไม่ได้แฮะเออแต่คิดว่าน่าจะได้เยอะกว่านี้ อ่ะเดี๋ยวไปลองใน City ก่อนจะได้รู้ว่าเออมันมีอะไรแตกต่างกันบ้างเขาได้ปรับแก้อะไรหรือเปล่า โอเคเข้ามาใน City แล้ว City ก็ อาด่านก็แคบๆนะครับเมื่อเทียบกับ เอแคบไหม ก็ดูจะไม่ได้แคบขนาดนั้นเนาะเอออาจจะเป็นเพราะมุมมองของตึกก็ได้มั้งใช่ แต่นี่ครับทุกคน ในใน City มียางแตกฮะ แล้วทุกคนดูพวกซอมบี้ครับโอ้โหมากันให้รื่มดูดิฮะแต่ละตัว <laughs> มากันให้รื่มเออ เออแต่ว่ามันดูแคบนะมันดูแคบใช่เมื่อเทียบกับอ่า Christmas Village อะ Christmas Village นี่คือโล่งๆกว้างๆเลยอันนี้มันดูแคบกว่าอาจจะเป็นเพราะมีรั้วข้างทางด้วยบางที่เราไม่สามารถที่จะอ่าเดินทะลุไปได้ต้องกระโดดเออ แล้วก็ซอมบี้ใน อ่า City เนี่ยมันมีความหลากหลายที่เยอะกว่าใน Christmas Village นี่คือสบายสบายเลยครับเล่นนะ อ่ะเดี๋ยวผมนั่งเล่นก่อนแล้วกันค่อยไปสรุปกันอีกทีว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้าง โอเค ได้เหรียญมาอยู่ที่ สามสิบ นะครับ แล้วก็ได้เงินมา แปดพัน เกือบ เก้าพัน เลย จริงๆ เรื่องเหรียญ payload เนี่ย มันจะได้อยู่ที่ประมาณ เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะ น่าจะประมาณ ยี่สิบ ถึง สี่สิบ ได้เลย แต่ไม่รู้ว่าคำนวณจากอะไรนะ เออ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมได้ก็มักจะได้อยู่ที่แถวประมาณ ยี่สิบ นั่นแหละ อ่ะ ทุกคนก็เรียบร้อยไปแล้ว สำหรับใน Christmas Village นี่ถือว่าเป็นโอกาสทองมากๆนะครับ ที่จะฟาร์มเหรียญ payload เพราะว่าโหมดมันง่ายมาก ง่ายกว่าในด่าน city มากๆครับ ใน city เนี่ยเราต้องเสียเวลามาคอยเปลี่ยนยางนี่แหละ อันนี้คือปัญหาหลักๆใน city เลย ถึงแม้ว่าโดยประมาณที่ผมเล่นเนี่ยจะเล่นอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก นาทีในการเล่นหนึ่งรอบนะครับ ใน city นะ อันนี้ผมพูดถึงใน city แต่ว่าในวิลเลจเนี่ยอาจจะได้อยู่ที่ประมาณ สี่ นาทีอาจจะเป็นไปได้ เออ เพราะว่ามันไม่ต้องมีเรื่องมาเปลี่ยนยางไง อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ ถ้าใครอยากจะฟาร์มเหรียญ payload ก็ช่วงนี้นี่แหละ น่าจะดีที่สุด ก็เก็บเอาไปซื้อ อ่า ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่า cosmetic นะ แต่ว่าอันนั้นน่าจะดีแน่นอน เพราะว่า เพราะว่าราคาโคตรสูงเลย เอาเป็นว่าช่วงนี้นี่ฟาร์มเยอะมากๆครับผมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่แค่ map นี้ map เดียวด้วย หลาย map อ่ะ สรุปกันอีกนิดนึงแล้วกันว่าสำหรับการฟาร์มเหรียญ payload ก็ช่วงนี้แล้วกัน ในด่าน อ่า Christmas Village ก็แนะนำเลย เอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกัน มาเล่นชิลๆสบายๆ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้า แต่แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมได้แหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นั้น สวัสดีครับผม